เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆด้วยการกดติดตามให้เราด้วย
ผู้ที่มีความโลภและความเห็นแก่ตัวอย่างรุนแรง ชายผู้หนึ่งเคยร่ำรวยล้นฟ้า แต่โลภะในใจทำให้เขาโยนข้าวมหาศาลลงแม่น้ำเพื่อประชดพระพุทธเจ้า แล้ววันหนึ่งเขาก็ล้มละลาย แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ กลับเป็นจุดเริ่มต้นของเส้นทางเปลี่ยนชีวิต ที่ทั้งหักมุมและลึกซึ้งเกินคาด เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังดังต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐีในอดีต แต่มันคือเงาสะท้อนของใจเราทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าธรรมะจากพระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้ง ณ เมืองอังคะในยุคพุทธกาลมีเศรษฐีชื่ออุคะ ผู้เป็นเจ้าของคฤหาสน์ใหญ่โตและคลังทรัพย์ถึงเจ็ดโกฏิ อุคะร่ำรวยจากการค้าขายเกลือ ผ้าไหม และอัญมณีจากชมพูทวีปไปยังสุวรรณภูมิ แม้จะมีทรัพย์มาก แต่ใจของเขาเต็มไปด้วยความหวาดระแวงว่าจะเสียสิ่งที่ตนมี ไม่เคยบริจาค ไม่เคยช่วยเหลือคนยากจน วันหนึ่งภรรยาเขาขอเพียงน้ำมันหนึ่งโอ่งเพื่อนำไปถวายวัด อุคะกลับแสดงความโกรธเกรี้ยว เราทำมาหาได้ด้วยหยาดเหงื่อ อย่าหวังให้ข้าสูญเสียแม้แต่หยดเดียวกับคนพวกนั้น ชาวเมืองต่างพากันสาปแช่งเขาลับหลัง แต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใดต่อหน้า เขาร่ำรวยแต่เปล่าเปลี่ยวและไม่มีใครรัก วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงพิจารณาด้วยพระญาณว่า อุคะแม้จิตจะมืดมัวด้วยโลภะ หากแต่ยังมีเมล็ดแห่งศรัทธาฝังลึกอยู่ พระองค์จึงเสด็จพร้อมพระอานนท์ไปยังเมืองอังคะ โดยทรงบิณฑบาตผ่านหน้าคฤหาสน์ของเศรษฐีผู้โลภ ภรรยาของอุคะซึ่งชื่อมิตตา เห็นพระองค์ผ่านหน้าบ้านจึงน้อมนำภัตตาหารจากครัวไปถวายโดยพลการ อุคะเห็นเหตุการณ์นั้นกลับพิโรธหนักถึงขั้นสั่งห้ามมิให้ภรรยาเข้าครัวอีกต่อไป พระอานนท์จึงกล่าวขึ้นว่า ผู้ใดให้ข้าวแม้เพียงหยิบมือด้วยจิตศรัทธา ผู้นั้นย่อมปลดปล่อยตนจากโซ่แห่งความตระหนี่ อุคะหัวเราะเยาะแล้วตะโกนออกไป หากคนที่บริจาคเพียงข้าวหยิบมือนั้นจะได้บุญ ข้าจะโยนข้าวเต็มโกดังลงแม่น้ำแล้วรอดูว่าข้าจะขึ้นสวรรค์ไหม เพื่อประชดธรรมะของพระพุทธเจ้า อุคะสั่งให้ขนข้าวสารจำนวนมหาศาลจากโกดังไปเทลงแม่น้ำ แต่ทันทีที่เมล็ดข้าวหล่นลงน้ำ มวลน้ำกลับเปลี่ยนสีเป็นสีดำสนิท ฟองคล้ายพิษลอยขึ้น พ่อค้าที่ล่องเรือพากันหวาดกลัว ชาวบ้านต่างซุบซิบว่าเขาทำให้แม่น้ำโกรธ พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่อง และตรัสต่อหน้าชาวบ้านว่า ผู้ใดทำทานด้วยใจอาฆาต ย่อมไม่เกิดบุญ ผู้ใดกระทำเพื่ออวดดี ย่อมไม่พ้นจากวิบากแห่งตน อุคะฟังแล้วกลับหัวเราะอีกครั้ง เจ้าคนถือบาตรนั้นสอนคนโง่ให้จน เขาปฏิเสธแม้จะเพียงแค่รับฟังธรรม ท่ามกลางความผิดหวังของภรรยาและชาวบ้าน เช้าวันถัดมา มีชายคนหนึ่งเดินทางจากเมืองราชคฤห์เขาชื่อว่า มหิทธะ อดีตเพื่อนสนิทของอุคะในวัยเยาว์ มหิทธะเปลี่ยนไปมาก เขาแต่งกายเรียบง่าย ไม่ถือทองหรือทรัพย์ใด ข้าบวชแล้ว เขากล่าวในสำนักของพระสมณโคดม อุคะหัวเราะเสียงดัง ยินดีจะเลี้ยงดูเพื่อนเก่า แต่เมื่อรู้ว่าเพื่อนตนบวชเป็นภิกษุก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นหม่นทันใด เจ้าทิ้งทางโลกที่มั่นคง ไปหาความว่างเปล่าเพื่ออะไร มหิทธะยิ้มและตอบเพียงสั้นๆ เพราะความโลภของเรานั่นไม่มีที่สิ้นสุด จึงต้องละ คำตอบนั้นทำให้อุคะถึงกับนิ่งไป ในค่ำคืนหลังจากได้พบเพื่อนเก่า อุคะนอนไม่หลับ เสียงของมหิทธะยังดังก้องอยู่ในหูเขา เพราะความโลภของเรานั่นไม่มีที่สิ้นสุด จึงต้องละ เขาลุกขึ้นเดินไปดูโกดังที่เคยเต็มไปด้วยข้าวสาร ซึ่งบัดนี้กลับว่างเปล่า แทนที่ความภาคภูมิใจจะเกิดขึ้น เขากลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างประหลาด อุคะพึมพำเบาๆกับตนเอง เราทำสิ่งนี้ไปเพื่อแสดงอำนาจหรือเพื่อปกป้องสิ่งใดกันแน่ ในเงามืดมีเสียงหญิงชราร้องไห้เบาๆใกล้คฤหาสน์ เมื่อเขาเดินเข้าไปดูจึงพบว่าเป็นหญิงขอทานที่เคยอาศัยน้ำซาวข้าวจากบ้านเขา เธอพูดเพียงว่า ตั้งแต่เจ้านายโยนข้าวลงน้ำ แม่น้ำก็ไม่สงบ พวกเราหิวไม่มีแม้ข้าวต้มข้าวแห้ง หัวใจของอุคะสั่นไหวเล็กน้อย แต่เขาก็ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นต้นเหตุของทุกสิ่ง สองวันต่อมา พระพุทธเจ้าทรงกลับมายังเมืองอังคะอีกครั้ง พร้อมพระสงฆ์บางรูปและทรงนั่งใต้ต้นพิกุลหน้าตลาดใหญ่ ข่าวแพร่สะพัดทั่วเมือง ประชาชนแห่มาเต็มบริเวณ ขณะที่อุคะซึ่งมองอยู่บนระเบียงก็เริ่มรู้สึกแปลกใจ พระองค์ตรัสแก่ชาวเมืองว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ยึดมั่นในทรัพย์สิน ดุจงูรัดคอย่อมเป็นทุกข์ แม้ยามมั่งมีก็มีความกลัวเป็นเงาตามตัว ขณะนั้นอุคะเผลอหลุดปากว่า แล้วคนจนล่ะ ไม่โลภหรือไร เสียงนั้นเบาเพียงกระซิบ แต่พระพุทธเจ้าทรงหันมาทางเขาตรัสโดยไม่ได้เรียกชื่อ ความโลภมิได้แยกว่าจนหรือรวย แต่วัดจากจิตใจผู้ยึดติดไม่สิ้นสุดต่างหาก อุคะถึงกับสะดุ้งแล้วรีบเดินกลับเข้าคฤหาสน์ ไม่เข้าใจว่าทำไมพระองค์ได้ยินสิ่งที่เขาพูดทั้งที่เขาอยู่ไกล ในคืนนั้นอุคะฝันเห็นตนเองตกลงไปในปล่องภูเขาไฟ ซึ่งเต็มไปด้วยเงินทองและอัญมณี เขาพยายามปีนขึ้น แต่ทรัพย์ทั้งหมดกลายเป็นหินหลอมและมัดเขาไว้ เขากรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ไม่มีเสียงตอบรับ ทันใดนั้นเงาของชายคล้ายพระพุทธเจ้ายืนอยู่ขอบปล่องตรัสว่า เมื่อเจ้าต้องการทุกสิ่ง โลกจะให้เจ้าทุกอย่างเพื่อกักขังเจ้า เขาสะดุ้งตื่นใจเต้นรัวเหงื่อเต็มตัว มองออกนอกหน้าต่างก็พบเพียงความเงียบ ตั้งแต่วันนั้นเขาไม่แตะต้องเงินทองเลยแม้แต่น้อย แต่ยังไม่บริจาค ยังไม่สำนึก ยังไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ในเวลาเพียงสัปดาห์เดียว ข่าวลือกระจายทั่วเมืองว่า เรือบรรทุกผ้าไหมและอัญมณีของอุคะถูกปล้นโดยโจรทะเล ท่าเรือถูกเผา คลังสินค้าถูกยึด การค้าถูกตัดขาด ผู้รับเหมาพากันทวงหนี้ อุคะล้มละลายในเวลาเพียงเจ็ดวัน เมื่อข่าวนี้ถึงหูพระพุทธเจ้า พระองค์มิได้ตำหนิ หากแต่ตรัสเบาๆแก่ภิกษุทั้งหลายว่า โลภะไม่เพียงกัดกินจิตใจ แต่ยังฉุดรั้งบุญจนหมดสิ้น ขณะเดียวกัน อุคะผู้เคยยืนหยิ่งกลางคฤหาสน์ใหญ่ ต้องนั่งกับพื้นโรงครัวขนาดเล็ก ร่วมกินข้าวต้มกับชาวบ้านที่เขาเคยดูถูก หลังล้มละลายชีวิตของอุคะกลับเข้าสู่ความเงียบอีกครั้ง บ้านหลังใหญ่ถูกขายทอดตลาด เหลือเพียงห้องเล็กๆที่เขาอาศัยร่วมกับภรรยาและคนรับใช้ผู้จงรักภักดี วันหนึ่งขณะเดินผ่านลานตลาด เขาได้ยินเสียงชาวบ้านจับกลุ่มฟังธรรมใต้ต้นไทร ที่นั่นพระพุทธเจ้ากำลังแสดงธรรม เขาไม่ได้ตั้งใจฟังในตอนแรก จนกระทั่งพระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้หลงในความมั่งคั่งย่อมเป็นเหมือนบุรุษที่ถือคบเพลิงแล้ววิ่งทวนลม มิช้าความร้อนนั้นก็ย่อมเผาตนเอง คำพูดนี้เหมือนสายฟ้าฟาดกลางใจอุคะ เขาเดินเข้าไปนั่งด้านหลังผู้คน โดยไม่มีใครจำเขาได้ในสภาพปอนๆ ในใจเขาเริ่มมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยมีมาก่อน ความเงียบสงบ หลังจากแสดงธรรมจบ พระพุทธเจ้าทรงเปิดโอกาสให้ผู้ใดถามปัญหา อุคะเดินเข้าไปกราบเบื้องพระพักตร์ทั้งน้ำตา ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อเรามีทรัพย์มาก เราโลภยิ่ง แต่บัดนี้เราสูญเสียทุกอย่างแล้ว เราไม่รู้จะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อสิ่งใด พระองค์ทรงพิจารณาเขาด้วยเมตตาแล้วตรัสว่า ดูก่อนอุคะ คนผู้มั่งมีที่ยึดมั่นในทรัพย์ เหมือนคนมีข้าวเปลือกแต่ไม่ย้อมสี เหมือนมีน้ำแต่ไม่ยอมดื่ม ผู้ใดใช้ความสูญเสียเป็นครู ย่อมเป็นผู้เริ่มต้นทางพ้นทุกข์ อุคะกล่าวทั้งน้ำตา ข้าพระองค์อยากให้ชีวิตที่เหลือเพื่อชดเชยความผิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสต่อ ไม่ใช่ด้วยความรู้สึกผิด แต่ด้วยความเข้าใจธรรมจึงจะชดใช้ได้แท้จริง หลังจากวันนั้น อุคะเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน เขาออกช่วยชาวบ้านซ่อมสะพานไม้ให้คนยากจน ขุดบ่อน้ำถวายวัด และนำภรรยาไปร่วมฟังธรรมทุกวันพระ มิตราภรรยาของเขากล่าวด้วยรอยยิ้ม สามีของข้าไม่ได้เปลี่ยนเพราะจน แต่เพราะใจเขาเปิดรับธรรมเสียที แม้ยังไม่มีทรัพย์ แต่ใจของอุคะกลับเต็มเปี่ยม เขาเริ่มเรียนรู้พระธรรม สนทนากับพระอานนท์ และถามถึงกาละอุปทานขันธ์ หรือความยึดมั่นในตัวตน พระอานนท์ตอบว่า อย่าคิดล้างตัวตนด้วยการทำดีเพียงเพื่อชดใช้ แต่จงเข้าใจว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง จึงไม่ควรยึดอะไรไว้เลย แม้แต่ชื่อเสียงใหม่ที่เจ้าสร้าง อุคะจึงอธิษฐานเงียบๆในใจ หากวันหนึ่งข้ามีทรัพย์อีก ข้าขอใช้มันเพื่อคนอื่นมิใช่เพื่อตน แต่สิ่งที่กำลังจะเกิด จะทดสอบคำอธิษฐานนี้อย่างหนัก อีกสามเดือนถัดมา ชาวบ้านพากันแตกตื่น เรือขนสินค้าใหญ่ของอุคะที่หายไป ถูกค้นพบในอ่าวห่างไกลทางใต้ โจรทะเลผู้ปล้นเรือนั้น ได้ล่มเรือแล้วทิ้งอีกลำไว้โดยไม่แตะต้อง ซึ่งก็คือเรือของอุคะ ข่าวดีมาถึงเขาโดยไม่คาดฝัน เขาได้รับทรัพย์คืนจำนวนมากอย่างปาฏิหาริย์ ทองคำผ้าไหมอัญมณีทั้งหลายกลับคืนสู่มือเขา ชาวบ้านพากันยินดี แต่บางคนเริ่มกระซิบกันว่า หรือเขาจะกลับไปเป็นเศรษฐีโลภอีกครั้ง ภรรยาของเขามองหน้าเขานิ่งๆ แล้วกล่าวเพียงว่า ครั้งนี้เราจะได้รู้ว่าใจเจ้าจริงหรือไม่ หลังทรัพย์สินถูกส่งคืนโดยทางการ อุคะมีสิทธิ์ใช้ทรัพย์เก่าอีกครั้ง ชาวเมืองต่างมองด้วยความสงสัยปนยินดี เขาสั่งให้ใช้เงินส่วนหนึ่งซื้อผ้าแจกคนยากไร้ ซื้อยารักษาโรคและเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้า เขายังคงใช้ทรัพย์เพื่อผู้อื่น แต่ก็เริ่มกลับเข้าคฤหาสน์หลังเดิม เขาอ้างว่าเพื่อความเหมาะสมเวลาเชิญแขก แต่ก็มีเสียงหนึ่งในใจเขาแว่วเบาๆ เจ้ากลับมามีแล้ว แล้วเจ้าจะกลายเป็นใครอีกครั้ง พระพุทธเจ้าทรงทราบการเปลี่ยนแปลงของอุคะด้วยพระญาณ วันหนึ่งพระองค์เสด็จมาโปรดชาวเมืองอีกครั้ง และแสดงธรรมเรื่องผู้แสร้งทำดี ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้ทำทานโดยหวังคำชม ย่อมเปรียบเหมือนคนเทน้ำใส่ทราย ทรายไม่เก็บน้ำ น้ำก็ไม่เกิดประโยชน์ อุคะนั่งอยู่แถวหน้าใจเขากระตุก เขารู้ดีว่าคำนี้มาถึงเขาโดยตรง ภายหลังเขาไปกราบพระพุทธเจ้าเงียบๆแล้วกล่าวว่า ข้าพระองค์คิดว่าข้าไม่โลภแล้ว แต่ทำไมใจยังไม่สงบ พระองค์ตรัสด้วยถ้อยคำอันลึกซึ้ง เจ้ายังยึดอยู่ในภาพของคนดี ยึดในชื่อเสียงของผู้กลับใจ นั่นก็คือโลภะที่แปลงร่างแล้ว วันรุ่งขึ้นอุคะกลับมาคิดหนัก เขาเดินทางไปที่แม่น้ำที่เขาเคยเทข้าวลงในอดีต ที่นั่นเขาพบหญิงชราคนเดิมนั่งอยู่ เธอหันมาแล้วพูดเพียงสั้นๆว่า แม่น้ำคืนข้าวมาให้เจ้าแล้ว แต่เจ้าจะคืนอะไรแก่โลกบ้างล่ะ อุคะกลับไปที่คฤหาสน์ในคืนเดียวกันนั้น แล้วประกาศต่อภรรยาและคนรับใช้ว่า เราจะยกทรัพย์ทั้งหมดให้วัด โรงพยาบาลและโรงเรียน เราจะย้ายออกจากคฤหาสน์ไปอยู่เรือนหลังเล็กท้ายสวนเหมือนเดิม ภรรยาไม่ได้ร้องไห้ ไม่ได้ยิ้ม มีเพียงแววตาสงบ เธอกล่าวว่า ครั้งนี้เจ้าไม่ได้สละทรัพย์ แต่เจ้าสละตัวตนจริงๆแล้ว เมื่ออุคะทำตามสัจจะ พระพุทธเจ้าทรงเสด็จมาโปรดเขาเป็นครั้งสุดท้าย อุคะนั่งกราบพร้อมกับภรรยาด้วยใจสงบไม่หวังการยกย่องอีกต่อไป พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนอุคะ เจ้าได้เข้าใจแล้วว่าโลภะไม่ใช่เพียงการแสวงหา แต่คือการไม่ยอมวางแม้ความดีที่ตัวเองยึดไว้ ผู้ใดละได้ทั้งทรัพย์ ภาพลักษณ์ และความยึดมั่นในบุญของตนเอง ผู้นั้นย่อมพ้นจากบ่วง อุคะหลั่งน้ำตาอย่างสงบ พระพุทธเจ้าทรงแย้มพระโอษฐ์เบาๆ วันนั้นเมืองอังคะเงียบสงบ และมีแสงแดดนุ่มนวลส่องลงมาบนใบไม้พอดี ไม่ใช่ฤดูร้อน ไม่ใช่ฤดูหนาว แต่คือฤดูแห่งการปลดปล่อย เมื่อข่าวการสละทรัพย์ของอุคะแพร่ทั่วเมืองอังคะ ชาวเมืองต่างตกตะลึงมีทั้งผู้สรรเสริญและผู้สงสัย วันหนึ่งพระอานนท์เดินทางมาพบเขาและกล่าวว่า โยมอุคะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าชะตาของโยมจะมีสามทางให้เลือก หนึ่ง ครองเรือนอย่างผู้ละความโลภ สอง อุปสมบทในพระธรรมวินัย สาม ละสังขารในกุศลจิตขณะยังไม่ทันสละบ้านเรือน อุคะนิ่งไปนาน ก่อนตอบว่า ข้าพเจ้าอยากใช้ลมหายใจที่เหลือ เพื่อเฝ้าดูจิตตัวเองอย่างสงบ ไม่ครองโลก ไม่ละโลก แต่เข้าใจโลก พระอานนท์เพียงยิ้มแล้วพูดเบาๆว่า บางครั้งการไม่เลือกทางใดเลยกลับเป็นการเลือกทางธรรม เมื่อถึงอายุเจ็ดสิบปี อุคะเริ่มอ่อนแรง เขาไม่ได้ป่วยหนัก แต่อ่อนลงเรื่อยๆ เหมือนดอกไม้ที่โรยโดยไม่มีเหตุรุนแรง ในวันพระใหญ่ เขาขอให้ภรรยานำเขาไปยังต้นไทรหน้าวัด ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาเคยฟังธรรมครั้งแรกจากพระพุทธเจ้า ที่นั่นเขานั่งเงียบหายใจช้าๆ แล้วเอ่ยเบาๆว่า ข้าเคยโลภจนลืมใจตัวเอง ข้าเคยทำดีเพราะกลัวบาป แต่ตอนนี้ข้าไม่ต้องเป็นอะไรอีกแล้ว เขาหลับตาและจากไปเงียบๆ ไม่มีเสียงฟ้าผ่า ไม่มีเสียงระฆัง มีเพียงใบไม้ที่ปลิวลงมาทีละใบ เมื่อข่าวการละสังขารของอุคะแพร่กระจายออกไป พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมแก่ภิกษุทั้งหลายที่วัดเชตวันมหาวิหารโดยตรัสถึงเขาว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บุรุษผู้เคยเต็มไปด้วยโลภะอาฆาตและอัตตา เมื่อรู้เท่าทันกิเลสย่อมเป็นดั่งไม้เน่าที่แตกดอกได้ เปรียบความมืดเป็นแสง เปรียบพันธะเป็นทางพ้นทุกข์ และทรงสรุปธรรมเทศนานั้นด้วยพระคาถา ผู้ใดชนะตนได้ แม้เป็นผู้เคยชนะโลกด้วยความโลภ ย่อมประเสริฐกว่าผู้มีชัยในสงครามพันครั้ง เพราะใจสงบวันเดียว ประเสริฐกว่าชนะทั้งแผ่นดิน หลังจากนั้นพระองค์ทรงตรัสว่า อุคะจะได้เสวยสุขในเทวโลก ด้วยจิตที่หลุดพ้น และหากได้กลับมาเกิดอีกครั้งในโลกมนุษย์ จะบังเกิดในแผ่นดินแห่งธรรม พร้อมสติเต็มเปี่ยมแต่ปฐมวัย